เราจะไปปารีสครับ
ทริปนี้เป็นทริปหนีลูกเที่ยว แจ็คพอตพอดีว่าเราโดนอะไรคะ
โดน strike ของ Air Traffic Controller ครับทำให้เครื่องต้องออกเร็วกว่ากำหนด 2 ชั่วโมง เพื่อให้เครื่องลงก่อนเขาจะ strike ครับ
จะหนีลูกทั้งทีนะคะ สงสัยว่าพระเจ้าไม่เข้าข้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างทริปนี้
ครับพระเจ้าเข้าข้างไงตอนเช้าจะได้มีเวลาเยอะไปเที่ยวแวร์ซายก่อน
君の虜になってしまえばきっと。
ทริปหนีลูกเที่ยวแหละ มาถึงแล้วค่ะ สนามบินคนคับคั่งเพราะว่าทุกคนก็เลื่อนไฟมาให้เร็วก่อนที่จะถึงเวลา strike นะคะ เราต้องพยายามออกไปจากนี่ให้เร็วที่สุดห่วงเรื่องกระเป๋าว่าจะยังไงดี ทริปนี้ตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มเลย มาเอากระเป๋าแล้ว โอเค น่าจะรอดละ เป็นเพราะว่าเรามาถึงเช้ามากเราก็เลยหาที่มาก่อน เราก็เลยมาที่ราชวังแวร์ซายนี่วันนี้ขนาดธรรมดาแล้วก็เช้ามากนะ8 โมงเนาะก็ยังคิวยาวแล้วล่ะค่ะเป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ ทองอลามเลยนะคะ
ครับ
เป็นภาพวาด เข้ามาเป็นภาพวาดทุกห้อง จำลองห้องนอน เราก็เข้ามาฝั่งพระราชวังนะคะ แต่ละห้องเนี่ยก็จะแสดงนะกษัตริย์ตั้งแต่ในอดีตนะคะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ก็จะมีทั้งเป็นภาพ แล้วก็มีทั้งเป็นpresentation ให้ดูนะคะ ก็จะดูว่าเขาให้ความสำคัญกับภาพวาดมากนะคะ โดยเฉพาะภาพที่เป็น portrait ติดอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะเขียนบรรยายจากภาษาฝรั่งเศสนะคะว้าวแค่หลังคาก็กินขาดแล้วจ้าขายหนังสือของที่ระลึกด้วยจ้ะ นี่คืออะไรอ่ะ
ที่มันเขียน
คืออะไร
สัญไอ้นั่นไง ลงนามในสัญญายกเลิกสงครามโลก เป็นกิมมิคที่นี่
เขาเรียกว่าปากกาอะไรปากกาคอแรงเหรอ
ใช่ คอแรงนู่นอันนู้นสวยสุดเลยครับ
ว้าว painting ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับข้างบนบนสวรรค์บนท้องฟ้ามีเทพเทวดาต่างๆ มีความใกล้ชิดกันของคนของเทวดา painting ก็จะเป็นรูปประมาณนี้เยอะมาก เป็นห้องที่ใหญ่อลังการนะคะ
อลังการมาก ดูรูปข้างบนเนี่ยเทวดาเพียบ
ถ่ายไม่หมดเลยนะคะ ไม่รู้จะถ่ายตรงไหน น่าถ่ายไปหมด อุ้ยผนังนี่สวยจัง รอใครคะ รอใครคะหนุ่ม
หืม
รอใครคะ
รอ บัว
君の虜になっ
สวยงามมากค่ะห้องนี้
อันนี้ยิ่งสวยไปกันใหญ่เลยนะ
โอ้ยอยากจะให้ดูห้องข้างหลัง เออ อลังการ อลังการ
สวนรถไฟสวนลูกหูลูกตา
สวยมาก ห้องนี้มีความสำคัญคือเป็นโต๊ะที่ เซ็นสัญญา
ยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เกี่ยวกับสงคราม ห้องนอน เตียงเขารู้สึกจะมีม่านเยอะจังเลยเนาะ เกิดฝุ่นเยอะก็เป็นภูมิแพ้ได้นะคะ
มายืนตรงนี้
จัดแล้วค่ะ เขาจัดท่าทางให้แล้วจ้ะ
หันมามองหน่อยเดี๋ยวคนเยอะหนึ่งสอง ไปทำคอนเทนต์ฮอตช็อกโกแลตหน่อยแองเจลิน่าร้านดังอะไร
เหรอฮอตช็อกโกแลตร้านดังเหรอ ว้าว ไป จัด ตรงนี้นะคะเราก็มาเจอ coffee shop นะคะ เขาบอกว่าอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสเลยที่ซ่อนอยู่ในพระราชวังก็คือร้านนี
ไม่ต้องไปกินในปารีสหรอกครับที่นี่สวยกว่า
้ แองเจลิน่า เข้าไปกินกันดีกว่า คิดถึงมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลย
ทำดีไหม
โอ้ย สวยงามหน้าตาโอ้แกแล้วกี่แคลกี่แคลจ้ะ กลับไปค่อยว่ากัน คุณเขาน่าจะเริ่มหิวนะคะ เพราะว่าใกล้เวลาอาหารกลางวันที่เราจองไว้
วันนี้จะอะไรครัวซอง
ไม่เอาเดี๋ยวไปกินเยอะเลยอะป๊าป๊าเอาแต่ฮอตช็อกโกแลต เอาหวานน้อยด้วย
มันคงไม่มีหรอก
สั่งไม่เป็นก็บอกเถอะ <laughs> เราจะถ่ายชิมมงบลังกันนะคะ
เอาชิม
แล้วก็ฮอตช็อกโกแลต
อร่อยมากเลยอะ ทำไมมันอร่อยแบบเนี้ย
เต็มที่ ผู้ชายอะไรชอบกินขนมหวาน มีเขี้ยวด้วยอะตัวเอง
อืม
หน้าของคนที่มีความสุขและมีเขี้ยวสิคะ โดนแกงทั้งทริปแน่ทริปนี้ ไม่เคยเจอลิฟต์อะไรที่น่ากลัวขนาดนี้เลยค่ะคุณขา ดิฉันก็ไม่กล้าขึ้นนะ เราลงบันไดดีกว่า
อีกมาทางนี้
อะไรนะ
เดินอีกมานะเดินมานิดนึงเอามือถือลง
Oh my god ของที่ระลึกนะ ดูสิฮะมีอะไรบ้างแต่ละอันนี้น่ารักจังเลย นึกถึงเด็กผู้ชายที่บ้าน มีดาบไม้ด้วยอ่ะ ดาบไม้ มีของเด็กผู้หญิงก็จะแบบ มงกุฎงี้อุ้ยหมวกอันนั้นน่ารัก แต่ละหวีน่ารัก
หวีพระราชินี
หวีพระราชินี นี่เราก็มาถึงส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะชวนไปดูมากเลยค่ะ ก็คือเป็น ส่วนของสวนนะคะ การ์เด้น ซึ่ง ที่นี่
บอกว่าอย่าใส่ส้นสูงมานะ
ให้พื้นที่ของสวนเยอะมากสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะคะ ถ้าใส่ส้นสูงมาก็จะ เดินยากมากที่นี่
เดินไม่ได้เลยล่ะ
เพราะว่าจะเป็นหินตะปุ่มตะป่ำนะคะ อุ๊ย ดูสวนดีกว่า ว้าว สวยงามเนาะ สวยงามทีเดียวค่ะ สวยไหมคะ เขาไม่ตอบคำถามอะไรเลยนะคะ อยากจะถ่ายวิวอย่างเดียวเพราะว่าวิวมันสวยมากจริงค่ะคุณผู้ชม
อย่างเดียวครับเดี๋ยวนะทางคิดว่าตรงนั้นอาจจะไม่มีอะไรแล้วแบบนี้เดี๋ยวเราหลง เดี๋ยวเรากลับมา
โดนแน่ทริปนี้ต้องโดนแกล้งทั้งทริปเลย กัดให้หน่อยอยากฟังเสียงมันมีความกรอบอ่ะ ได้ยินเสียงการกรอบไหมคะ ทำไมหนุ่มฝรั่งเศสงานดีอย่างเงี้ยป๊าป๊าว่าไหม
เขียนว่าปวดอึ
อ้าวมาปวดอึใน คลิปดิฉันอีกแล้ว เราจะมาถ่ายหอไอเฟลกัน ดันมีเครนนะคะพาดผ่าน วิวหอไอเฟลของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้